สวัสดีเพื่อนๆชาว Destiny Doll ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาพบกันในคลิปคำทำนายของชาวราศีพฤษภ โดยจะเป็นคำทำนายช่วงเดือนพฤษภาคม 2564 นะ ซึ่งก็จะพูดถึงเรื่องงานเงินความรักแล้วก็สุขภาพนะครับ โดยก่อนอื่นนะผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ติดตามช่องของผมจนถึงทุกวันนี้ ยังไงถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกแล้วก็ยังไม่เคยกดติดตามกันมาก่อนเนี่ยถ้าดูแล้วชอบก็ขอให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ส่วนคนไหนที่กด Subscribe ไปแล้วเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันไปเยอะๆด้วยนะ โอเคแล้วตอนนี้ผมก็เลือกไพ่ไปครบแล้วนะมาเริ่มต้นดูกันเลยหน้าไพ่ชาวพฤษภในเดือนนี้ตัวคุณจะมีพลังงานของความต้องการที่จะรักษาอะไรบางอย่างที่คุณมุ่งมั่นตั้งใจหรือเป็นภาระหน้าที่ที่คุณต้องรับผิดชอบทำกับมันนะ ซึ่งไอ้สิ่งที่ว่ามาเนี่ยเหมือนกับว่าคุณยังไม่สามารถทำกับมันได้นะประมาณว่าคุณต้องอยู่ภายใต้กฎข้อบังคับบางอย่างอาจจะมีภาระหน้าที่อะไรบางอย่างที่คุณต้องทำอยู่แล้วส่วนสิ่งที่คุณต้องการจะทำจริงๆเนี่ยมันก็มีอยู่ในใจแต่คุณต้องอดทนรอจังหวะที่จะเดินหน้าสู่สิ่งนั้นนะครับบวกกับตัวคุณอาจจะเคยไปตกลงสัญญามั่นหมายกับใครบางคนไว้นะที่จะทำอะไรบางอย่างกับตัวเขาจนเวลามันผ่านไปนานแล้วมันก็ไม่เป็นจริงสักทีไงคุณยังไม่สามารถทำสิ่งที่คุณตกปากรับคำกับเขาได้จนเขาเริ่มอยากที่จะยอมแพ้เดินจากไปไม่รอคอยคุณกลับมาทำในสิ่งเหล่านั้นแล้วครับ หรือไม่ก็เป็นตัวคุณเองนี่แหละที่ทนกับสถานะเก่าๆเดิมๆตรงนี้ไม่ได้แล้วไงจึงเริ่มมีการเดินทางออกจากจุดที่เป็นอยู่ตรงนี้เพื่อไปเดินหน้าในเป้าหมายที่ว่ามาตอนต้นสักทีครับ ไพ่บอกว่าคุณควรจะมีความมั่นใจกับความคิดความเชื่อของตัวคุณเองนะโดยเลือกมองสิ่งที่มันจะสามารถสร้างความมั่นคงให้กับคุณได้เป็นสิ่งสำคัญนะโดยที่ตัวคนอื่นเนี่ยเขาอาจจะจับจ้องรอคอยในคำตอบที่เด็ดขาดชัดเจนจากการตัดสินใจของคุณอยู่นะว่าคุณจะเอาอยัางไงต่อไป บางทีคุณอาจจะต้องหันไปถามใจตัวเองนะครับว่าจริงๆแล้วคุณคิดหวังตั้งใจกับอะไรเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ทางหนึ่งคือจะเลือกทิ้งสิ่งเก่าๆเพื่อไปทำกับเป้าหมายที่คุณเคยมีการตกลงตรงจุดนั้นเอาไว้หรือเลือกที่จะรักษาความมั่นคงเดิมๆที่ดีในชีวิตเอาไว้แล้วก็ปล่อยให้เป้าหมายที่ยังทำไม่ได้เนี่ยหลุดลอยไปก่อน มันจึงเป็นอะไรที่คุณต้องเครียดแล้วก็คิดกังวลกับชีวิตในช่วงนี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย นี่ก็คือภาพรวมนะครับทีนี้มาเจาะลึกกันเรื่องการงานดูบ้างนะ ไพ่ด้านการงานเนี่ย ราชินีพระจันทร์บอกว่าคุณจะมีความลับที่ปกปิดอาจจะเป็นความมุ่งหวังที่คุณต้องการทำจริงๆในด้านการงานก็ได้นะ แต่ตรงนี้ไพ่พระบอกว่า คุณจะมีสิ่งที่คุณต้องยึดมั่นยึดถือความมั่นคงในจุดเดิมๆที่ต้องทำตรงนี้เอาไว้ มันก็บีบบังคับให้คุณไม่สามารถเดินหน้าไปสู่เป้าหมายที่คุณต้องการไง คุณก็ต้องเก็บเป้าหมายนั้นเป็นความลับในใจไปก่อนนะอาจจะมีการคิดวางแผนเตรียมตัวลับๆเพื่อที่จะเดินหน้าไปสู่เป้าหมายตรงจุดนั้นนะ เพราะจะเห็นได้ว่าคุณเนี่ยถึงแม้ว่าจะทำกับมันไม่ได้ในตอนนี้แต่คุณก็ยังไม่ยอมแพ้นะยังไม่ปล่อยวางกับเป้าหมายที่คุณต้องการจริงๆ ซึ่งถ้ามองรวมๆแล้วอ่ะก็หมายความว่างานที่คุณทำปัจจุบันเนี่ยมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะมันก็ยังเป็นสิ่งที่ดีอยู่ที่คุณควรจะยึดถือยึดมั่นแล้วก็ทำกับมันต่อไปได้อะแต่ว่าไอ้งานที่2งานที่3หรือว่าหนทางการงานใหม่ๆที่คุณอยากทำจริงๆมันก็มีอยู่แต่ว่าจังหวะมันยังไม่ใช่อะที่คุณจะสามารถเดินหน้าทำกับมันได้ในตอนนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง คำแนะนำจากไพ่ใบนี้บอกว่าไอ้หนทางทางการงานที่ดีของคุณอ่ะคุณไม่ควรที่จะทำอะไรด้วยตัวคนเดียวนะควรจะทำอะไรเป็นทีมโดยที่มีคนเก่งๆหลายๆคนที่จะคอยช่วยเหลือส่งเสริมทำงานร่วมกันอ่ะมันจะเป็นสิ่งที่ดีกว่านะครับ หรืออีกแง่หนึ่งก็คือไอ้หนทางโอกาสทางการงานใหม่ๆของคุณเนี่ยมันอาจจะมาจากการที่คุณเนี่ยเข้าคบหาสมาคมพบเจอกับกลุ่มคนต่างๆอ่ะซึ่งก็จะชักนำให้คุณอ่ะไปพบเจอกับหนทางการงานใหม่ๆก็ได้ หรือไม่ก็อีกแง่หนึ่งก็คือคุณเนี่ยอาจอยากที่จะพัฒนาก้าวหน้าในด้านการงานไปสู่สิ่งใหม่ๆอ่ะแต่คุณอาจจะยังไม่พร้อมในตอนนี้ไงไพ่ก็บอกว่าคุณควรจะลองไปศึกษาหาความรู้ด้วยกันเข้าหากลุ่มคนหรือคนที่เขาทำงานตรงจุดนั้นอยู่แล้วอ่ะคุณก็ลองเข้าไปพูดคุยศึกษาหาความรู้จากเขาลองเปิดโลกเข้าสมาคมที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องการงานที่คุณอยากจะทำเนี่ย มันก็เป็นหนทางที่ดีเหมือนกันนะ โอเคทีนี้เรามาดูสถานการณ์ด้านการเงินกันบ้างครับ หน้าไพ่การเงินเนี่ยดูรวมๆก็ถือว่าโอเคมากเลยนะใบแรกเป็นไพ่6ถ้วยอ่ะ มุมบอกว่าเรื่องราวทางการเงินของคุณเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เป็นอะไรเก่าๆเดิมๆที่คุณเคยผ่านกับมันมาก่อน อาจจะเป็นงานเก่าๆที่คุณเคยทำมาหรือไม่ก็เป็นคนเก่าๆที่คุณเคยพบเจอกับเขามาก่อนเนี่ยแล้วก็จากกันไปอะครับ เนี่ยมันจะมีการพลิกฟื้นหรือฟื้นสิ่งเหล่านั้นกลับมาสู่ชีวิตของคุณนะแล้วก็ไพ่6เหรียญบอกว่าคุณจะพบเจอคนที่เขาเข้ามาคอยช่วยเหลือเกื้อหนุนสนับสนุนคุณทางด้านการเงินตรงจุดนี้อ่ะ แล้วไพ่เดทเนี่ยบอกว่ามันจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้เปลี่ยนแปลงตัวเองเหมือนได้พลิกกำเนิดเกิดเป็นตัวตนคนใหม่ๆอ่ะ หากเมื่อก่อนเนี่ยในเรื่องการเงินของคุณมันไม่ค่อยดีเนี่ย คุณก็จะพบเจอกับสิ่งที่ดีขึ้นได้ในอนาคตเป็นสถานะทางการเงินที่ดูดีมั่นคงขึ้นได้อะครับ ทีนี้เราดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง คุณก็ได้ไพ่การกำเนิดเกิดใหม่นะก็ยิ่งเป็นการมาเน้นย้ำนะครับว่าคุณจะพบเจอหนทางช่องทางใหม่ๆเป็นสิ่งที่คุณไม่เคยทำมาก่อนเลยอ่ะมันจะมอบสิ่งดีๆทางการเงินให้กับคุณได้นะ หรือบางทีเรื่องการเงินเก่าๆของคุณอ่ะมันก็ยังคงอยู่นี่แหละแต่คุณจะพบเจอช่องทางเป็นรายรับรายได้ทางที่2ทางที่3เพิ่มขึ้นมา ก็ขอให้คุณโชคดีตามหน้าไพ่ชุดนี้นะครับ ทีนี้เริ่มดูความรักกันบ้างนะให้กับคนที่มีคนรักคู่ครองแต่งงานกันแล้วหรือคนที่มีคนคบหาดูใจกันแล้วนะครับ หน้าไพ่ความรักชาวพฤษภที่มีคนรักคู่ครองแล้วเนี่ยมันก็มีคำเตือนเกิดขึ้นมานะเพราะว่าในเดือนนี้ดูเหมือนว่าคุณจะมีการพูดคุยติดต่อไปเริ่มต้นทำอะไรกับผู้คนมากมายค่อนข้างเยอะไงซึ่งมันอาจจะชักนำพาความรักที่ผิดๆไปรักซ่อนเร้นเกิดขึ้นมาได้นะครับแต่คุณก็เข้าใจอยู่นะว่ามันเป็นความรักที่เกิดขึ้นไม่ได้อะ เนี่ยก็ทำได้เพียงแค่เก็บข่มมันเอาไว้ในใจแล้วก็มองไปไม่สามารถทำให้มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงได้ครับไอ้ความรักที่เข้ามาตรงนี้เนี่ยแล้วเผลอๆในช่วงนี้คุณอาจจะเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์มากเป็นพิเศษไงซึ่งก็จะชักนำให้คุณพบเจอผู้คนมากมายไปพบเจอตัวเลือกทางเลือกค่อนข้างเยอะในเดือนนี้ด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูออราเคิลกันนะครับว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง คุณก็ได้ไพ่ที่ออกมาซ้ำกับเรื่องการเงินนะซึ่งพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการเข้าสังคมพบเจอกลุ่มคนเยอะแยะมากมายเนี่ยก็ยิ่งเป็นการมาเน้นย้ำนะครับว่าไอ้ธุระหน้าที่ที่คุณจะเดินหน้าไปพบเจอกับผู้คนเนี่ย มันจะชักนำให้พบเจอกับความรักใหม่ๆเข้ามาได้อะซึ่งเจ้าชะตาแต่ละคนนะอาจจะไม่ได้เจอกับเรื่องราวอย่างนี้ทุกคนนะแต่ยังไงก็ขอให้คุณระวังตัวระวังใจกับเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นแบบนี้ด้วยนะ โอเคทีนี้มาดูความรักให้กับคนโสดสนิทกันบ้างครับ หน้าไพ่คนโสดสนิทเนี่ยดูแล้วก็มีแนวโน้มที่จะพบเจอความรักเข้ามาสู่ชีวิตของคุณนะ แล้วไพ่สามถ้วยก็มาเน้นย้ำอีกแล้วอะว่ามันจะเกี่ยวข้องกับการเข้าสังคมพบเจอกับผู้คนมากมายของคุณเนี่ยแหละ เนี่ยหากคุณมีวิถีชีวิตเดิมๆที่ไม่ค่อยเดินทางไม่ค่อยพบเจอคนเนี่ยคุณอาจจะต้องลองเปลี่ยนแปลงตัวเองดูนะพบเจอผู้คนให้มากขึ้นนะไปเที่ยวสังสรรค์คุณอาจจะพบเจอกับคนรักคู่รักเข้ามาให้คุณได้ลองคบหาดูใจก็ได้นะ แต่ทีเนี้ยมันก็มีคำเตือนอยู่เหมือนกันนะไพ่ราชินีพระจันทร์กับไพ่เอ็มเพรสเนี่ยความรักครั้งนี้ที่เกิดขึ้นนะคุณอาจจะไม่สามารถเปิดเผยแสดงออกเดินหน้ากับมันได้อย่างเต็มที่นะต้องเก็บมันเป็นความลับไว้ก่อนนะเพราะว่าคุณอาจจะต้องมองถึงเรื่องท่าทีความเหมาะสมต่างๆในสถานะทางสังคมของตัวคุณเองอะแล้วก็ของตัวเขาด้วยอะไม่สามารถทำสิ่งที่มันประเจิดประเจ้อได้ถ้าหากว่าความรักครั้งนี้มันเป็นสิ่งที่ดีมากจริงๆแล้วคุณอยากจะจริงจังกับมันเนี่ยมันก็ยิ่งเป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะที่คุณต้องระวังตัวแล้วก็วางท่าทีให้ดีเอาไว้ก่อนนะซึ่งมันก็จะช่วยส่งเสริมให้ความรักที่จะเกิดขึ้นกับคนคนนี้มันจะพัฒนาได้อย่างยั่งยืนมีความมั่นคงมากขึ้นนะครับ หรืออีกแง่หนึ่งก็คือ คุณอาจจะต้องมองให้ดีหน่อยนะว่าคนที่คุณพบเจอเนี่ยเขามีคนรักมีครอบครัวของเขาอยู่แล้วหรือเปล่าอ่ะคุณก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงกับความรักแบบนี้ออกไปด้วยนะครับ ทีนี้เราดูออราเคิลกันนะว่าไพ่จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง คุณก็ได้ไพ่ที่พูดถึงกฎแรงดึงดูดนะ บอกว่าในช่วงนี้ถ้าหากว่าคุณทำตัวดูดี มีความร่าเริงแจ่มใส ดึงดูดให้คนอื่นเข้าหาตัวคุณนะ มันก็มีแนวโน้มที่คุณจะประสบความสำเร็จในการพบเจอความรักในครั้งนี้นะ แต่ถ้าคุณเก็บเนื้อเก็บตัวไม่ค่อยเข้าหาคนทำสิ่งที่มันไม่สามารถเอื้อให้คุณเนี่ยพบเจอกับคนอื่นๆหรือเพศตรงข้ามได้เนี่ยมันก็คงเป็นการยากนะ ที่จะทำให้ความรักเกิดขึ้นกับคุณได้อะ เนี่ยถ้าเมื่อก่อนวิถีชีวิตของคุณเนี่ยมันเป็นการเก็บเนื้อเก็บตัวมากเกินไปอะไม่ค่อยเปิดใจให้ใครอะคุณก็ลองเปลี่ยนแปลงตัวเองตรงจุดนี้บ้างนะลองทำสิ่งที่ไม่เหมือนเดิมดูอะ ทีนี้เริ่มดูสถานการณ์ด้านสุขภาพกันบ้างนะ หน้าไพ่ด้านสุขภาพเนี่ยบอกว่าคุณอาจจะคิดเครียดกังวลกับสิ่งต่างในชีวิตมากเกินไปนะ แล้วยิ่งถ้าหากว่าสิ่งที่คุณกังวลเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คุณไม่สามารถแก้ไขเปลี่ยนแปลงทำอะไรกับมันได้เนี่ยก็ยิ่งแย่ใหญ่เลยอะเหมือนกับคุณเครียดเปล่าๆอะคิดหาสิ่งที่มันหาทางออกไม่ได้อะเพราะฉะนั้นคุณก็ลองปล่อยวางกับสิ่งที่คุณกังวลตรงนี้ไปบ้างนะ แล้วก็ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุจากการเดินทาง รวมไปถึงเรื่องโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่มันจะเกี่ยวข้องกับไขมันความดันหัวใจของคุณนะเนี่ยคุณอาจจะพบเจออาการแบบนี้เกิดขึ้นมาเป็นสัญญาณให้คุณเนี่ยต้องรีบตื่นตัวในการดูแลรักษาร่างกายตัวเองนะ แล้วก็ลองทำประกันสุขภาพทำสิ่งที่มันเป็นการเตรียมพร้อมกับการรักษาร่างกายของคุณเอาไว้สักนิดนึงก็ดีนะครับเนี่ย โอเคก็ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีของชาวราศีพฤษภนะพบเจอสิ่งที่ดีมีความสุขสมหวังในสิ่งที่คุณคิดและต้องการคิดหวังอะไรก็สมหวังในสิ่งนั้นแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ